ທັງຝົນທັงลมพี่น้องเอ้ยตกอยู่คุมื้อคุมื้อตกอยู่คุมื้อสำบายดีเด้อสำบายดีพี่น้องเบิดทุกทุกคนสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสำบายดีป้าลุงสำบายดีพี่ป้าน้าเบิดทุกทุกคนสมองสุบอนที่กำลังหับฟังหับชมคลิปเฮาอยู่ฝนตกทุกมื้อทุกวันเลยนี่นะมื้อนี้แห่งทั้งฝนทั้งลมหนาวตุ้มผาจัสมินนอนหลับอยู่ในพี่น้องโคตรโพลมหนาวยิงไพ่นี่แหละหนาวหนาวหนาวทั้งลมทั้งฝนฝนตกกับบ่บ่มีฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมบ่เป็นหยังดอกเนาะเออมีแนวสิถามเบิ่งไปเอามาถามก่อนเด้ออยากถามว่าอันผู้ใบผู้อันแต่ว่าเนาะเอามาอันแต้มคิ้วนะพี่น้องเพราะว่าที่สิเอาน้ำมันแต้มเฮาคิดว่ามันสิกัดหนังคนตีเนาะเอาก้านบ่หรือเอาหางมันเขียนแบบซี่บ่แบบเฮาเขียนคิ้วนี่บ่เฮาบ่เคยถามเฒ่าแม่ก็บ่เคยเพิ่นว่าอันลูกหกคนเพิ่นบ่เคยเอาอันเอาอันนี้แต้มคิ้วเอาแบบใดแบบเอาหางมันนี่บ่แต้มบ่หรือว่าเอาหัวมันเขียนเนาะคันสิบีบเอาน้ำเฮาคิดว่าคือสิบ่แม่นแหละเพราะว่าปูนี่มันสิกัดเออผู้นี่มันสิกัดใบพลูเขียวหมากอืมเขียนแบบซี่บ่เอามาเอาหางมันเขียนเขาเขียนคิ้วนี่บ่หรือว่าเอาตัวนี้เนาะเอาแทรกความรู้ <gasps> ตัวนี้บ่ฮู้อีหลีถามท่าแม่ท่าแม่ก็บ่จักท่าแม่ว่าบ่เคยคิ้วเนาะคิ้วนางน่ะบ่อยากลายพี่น้องคิ้วนางอยากบางๆหรือว่าบัดใหญ่ผู้บ่หาคิ้วพ่อนางดกได้คิ้วพ่อนางหาคิ้วแม่นี่บ่ปานใดหักอันแต่คนผู้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาน้ำนมก็ได้เพิ่นว่าเอาน้ำนมก็ได้ดอกอัญชันนี่หายากดอกอัญชันหายากเพราะว่าไปบ่ได้ผู้นี่ก็พ่อเพิ่นเก็บมาให้มือพ่อเพิ่นมาหั่นแหละ ขอบมกขอบใจเด้อ ทุกๆคำแนะนำพี่น้องเอ้ย ทุกๆบทเรียนเนาะที่สอนให้เฮาฮู้ มื้อนี้นางก็เจอน้ำอุ่นอีกคือเก่าคือเดิมหั้นแหละนางน่ะ นางก็เจอน้ำอุ่นแล้วเจ้านางบ่ได้อาบน้ำแล้วมื้อที่สองมื้อที่สามแล้วนี่ คันฝนตกอยู่แบบนี้ก็สิบ่ได้อาบให้นางเอาน้ำอุ่นเสร็จเอาแหละ เพื่อบ่ให้นางเหนียวกับตนกับโต นางเป็นตาซังเขาน้ำมือน้ำมือพี่น้องเอ้ยโอ้ย หนาวหนาวหนาว บรรยากาศเขากับความงามพี่น้องเอ้ยฝนมาโหยตลอด ฝนมาโหยตลอดเขาก็งามงาม ฝนตกก็สิเห็นแต่มุมเก่านี่แหละพี่น้องไปไสก็บ่ได้ ทางก็เปื้อเปื้อนมาเปื้อเปื้อนเด้อไปไสก็บ่ได้ตายโลด สิลงคลิปนี่ก็ทั้งยากคันฝนตกกันนี่ก็ลงบ่ได้แล้วนี่นะ สัญญาณบ่ดี ฟ้าตัวฝนพระเข้ามาเบิดเลย แต่ยายแล้วหาบ่ได้ไปเก็บเลยนี่ก็หนาวเลย ถึงคนแล้วก็บ่อยากถึงคน เดือนเก้าเดือนสิบพี่น้องเอ้ยห่อข้าวประดับดินแล้ว มื้ออื่นก็วันพระ มื้ออื่นวันพระ บุญห่อข้าวประดับดินประเพณีลาว แต่เฮากับจัสมินบ่ได้ไปตักบาตรหยาดน้ำดอก เฮาอยู่เฮือนสองแม่ลูก ถ้าพ่อถ้าแม่ก็แยกกันไปแล้วผู้หนึ่งเมื่อ ถ้าแม่ก็สิเมื่อบ้านเพิ่นถ้าพ่อก็เมื่อบ้านเพิ่น ถ้าแม่เมื่อบ้านห้วยม่วงถ้าพ่อ เมื่อบ้านนาโมง ใส่บาตรบ้านไผบ้านมันปีนี้สองผัวเมียซุเพิ่น เฮากับจัสมินเผาหน้าพี่น้อง ในใจก็อยากอยู่หน้าเลยแหละพี่น้องเด้เดินสิสร้างบ้าน เดินสิปลูกเพื่อนใหม่ เพราะว่าอยู่บ้านนะบ่มีดินพี่น้องคันสิซื้อใหม่นะ ซื้อดินก็แพงแล้วคุมื้อนี้นะพอดีเฮาบ่ได้อยู่เรือนพอดีแบบว่า อยู่นานี่ ก็บ่ไกลหมู่ปานใด ห่างจากไฟฟ้าก็หนึ่งกิโลหั้นนะก็เลย แคมทางแหน่ ก็เลยตัดสินใจสิออกมาอยู่นาเด้เฮือนน้องเฮือนน้องนี่ยกยกขึ้นก่อนแล้ว ยังแต่บ้านเฮาหลังนี่สิอยู่วังนี่แหละ อยู่วังนี่พี่น้อง สิยกไปทีละขั้นตอนหากจักยามได้ดอกรอเบิ่งรอส้มไป โอ้ทั้งฝนทั้งลมมาแฮงอีเลย หนาวพี่น้องเอ้ย เจ้าน้อยจังเขาเบิ่งจัสมินเนาะ จัสมินนอนหลับปุ๋ยเลย ไปตาซังเดี๋ยวนี้แห่งเต็กไปตาซังปานละมือ ผู้นำพายเต็มเบิ่มเบิ่ม พายห้าวตัวตัวตำอีแต่ตัวต่อไปนะพายเขา พาโท บรรยากาศแบบนี้มันก็นอนคักแล้วค่ะลูกบกวน อู้ยพี่น้องเอ้ยคือสิ คือสิเบิด มือเบิดคืนบ่จักแล้วนี่นะ คันฝนบ่เซาก็แม่นบ่ได้ลงคลิปให้เด้อขอโทษขออภัยพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ได้คลิปน่าก็ลงคลิปเดียวกินข้าวแต่เช้าพู้น เบิ่งส้มคลิปเก่าไปก่อนเด้อพี่น้องคันบ่ได้ลงคลิปให้กะ ขอบมกขอบใจทุกๆกำลังใจที่มีให้แม่มือใหม่แม่ลูกอ่อนพี่น้อง ขอบมกขอบใจ ฮักแพง เอฟ ซี คือเก่าถ้าบ่ได้ลงคลิปให้มื้อใดก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาอันธรรมชาติ จากทุ่งไร่ทุ่งนาจาก บ้านนอกคอกนาลงให้เบิ่งให้ชมก็คิดฮอด เอฟ ซี จ้อยๆ คิดฮอดได้พี่น้องเอ้ยเข้าไม่ลงเลยจักมันแนวใด คือว่าเป็นห่วง ย่ำ กะตัวเองก็ห่วงอยู่หากพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปหั้นนะ โอ้ยทางลม ลมฝนมา เจ้าน้อยอยากสิเข้าไปอยู่นำลูก อืม มาแบบนี้ คือสิคือสิเหิงเบิ่งท้องฟ้าเด้อพี่น้องมื้อเช้านี่แดดได้ แดดแล้วก็ เอาจัสมินออกนอกอากาศมันอบอ้าวหน่อยหนึ่ง คราวหนึ่งเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาฮุบอีร้อยเข้ามาเกือบบ่ทัน เฮากินนั่นบ่ค่อยคล่ำดอกพี่น้อง ซี้นงัวน่ะกินได้นอกจากงัวเผา งัวธรรมดาซี้นงัวธรรมดาเฮากินได้ โอ้ย หนาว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  เขาเบิ่งแจสมินปะพี่น้องเพิ่นอยู่จังใดเนาะ มันลมก็ดอนี่อัดประตูได้นี่ ลอยเอ้ย รับปีเลยบ่ลูก อีแม่บ่ได้กวนเจ้าคลิปหนึ่งก็บ่ได้ดอกตาเอ ให้นอนง่ายเลยพี่น้อง นอนตะแคงน้ำนอนนอนหงายน้ำเพิ่นนอนตะแคงร้ายแหละ อันขาเพิ่นนั่นเด้พี่น้องมันเปียกเพิ่นเหนียวแล้วมันเปียกเลยมันอยากอัน มันอยากแดงมันอยากอันนั้นเฮาก็เลยให้เพิ่นนอนหงายแน่ มื้อนี้ให้เพิ่นนอนหงาย เพิ่นนอนแข้งตลอดเลยขาเพิ่นมันก็เลยอันเพิ่นเหนียวเฮาก็เช็ดให้อยู่มันหัก มันหักเปียก ฝนตกเจ้าคือสิหลับสำบายเนาะลูกเนาะ แม่สิเช็ดโตให้อีกมื้อนี้ สิให้อีพ่อซื้อเสื้อแขนยาวแบบนี้มาให้เจ้าอีกลูกเจ้ามีตัวเดียวหนึ่ง ยามฝนแหละ นั่นนี่แหละนี่ ฝนตกฝนรินต้องได้ใส่เสื้อแขนยาว สวัสดีพ่อแม่นะลูก สวัสดีนะลูกเอ้ยสวัสดีป้าลุงแน่ สวัสดีแม่ทุกคนนะลูกเอาบอกฮักแม่ทุกคนแน่ จัสมินรักนะคะ คุณแม่ทุกคนเอาเสียงเสียงฝนคือคอยละลอย บอกกินฮอดอีพ่อนะลูก อีพ่อเอ้ยกินฮอดเด้อ ทำไมอีพ่อสิมาหาจัสมินอีก อืม ยังจะเป็นตาสัง พูนพูนพูน หากะว่าบ่มีผ้า ห้องผ้าแตกพี่น้องหึมๆมาเลย ไปก็เด้อพี่น้องเด้อคือเสียงเบาๆลงเนาะฝนกะแบบหอดยามมันลิ้นนะพี่น้องมันก็สิลิ้นก็สิฟอยแบบนี้แหละมันก็สิลมเย็นๆแบบสิแหละยามเดือนเก้าเดือนสิบ เดือนเก้าเดือนสิบลาว ฝากกดไลค์กดแชร์น้องจัสมินเด้อขอบมกขอบใจเด้อ พี่ป้านะอาเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเอาขอเสียงคนถึกหวยเมื่อวานเนี่ยเด้อ ขอเสียงคนถึกหวยเนี่ยจัสมินภายในถึกบ้าง ขอบคุณขอบใจพี่น้อง พบพ้อกับจัสมินคลิปหน้าคลิปหน้าจัสมินมาให้ส้มความ น่าเกลียดน่าซังของจัสมินใหม่ สร้างได้ลูกเอ้ย บายบาย